โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับผมนะก็มาอยู่กับผมอีกแล้ว GODZZ นะครับซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาสอนทำฟาร์มปลาอัตโนมัตินะไม่ใช่อัตโนมัติดิ เขาเรียกว่าเป็นฟาร์มตกปลานะเป็นฟาร์มตกปลาที่แบบว่าเราตกปลาเสร็จแล้วนะมันจะดึงให้เองเลยก็เป็นฟาร์มที่ สะดวกสบายนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูผลลัพธ์กันเลย นี่ก็คือของที่ผมฟาร์มนะผมนะก็มีแบบแป๊บเดียวนะประมาณ1ชั่วโมงกว่านะก็แบบได้เยอะมากๆเลยนะนี่ขนาดแค่1ชั่วโมงนะครับผมนะถ้า ฟาร์มไปเรื่อยจะขนาดไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่า ซึ่งของที่เราจะต้องเตรียมนะครับก็มีเพียงแค่นี้เลยนะครับ จะอยู่ด้านบนเลยครับมีเพียงเท่านี้จริงๆนะผมนะเดี๋ยวผมขอไปทุบของเพิ่มก่อนของไม่พอนะเดี๋ยวขอไปเอาของ โอเคตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะผมนะผมคิดว่าผมจะทำฟาร์มไม่ใช่ฟาร์มบ้าอะไร ที่ตกปลาอัตโนมัตินะครับผมตกอัตโนมัติบ้าอะไรที่ตกปลานะครับผมนะสักตรงนี้แล้วกัน จะได้แบบทำหน้าปกได้นะ <laughs> ก็ให้คุณผู้ชมนั้นวางหีบตรงนี้นะวางหีบไปเลย เสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการเอาป้ายนะครับ ปิดรอบหีบไว้ให้หมดเลย แต่ข้างหลังไม่ต้องปิดนะครับข้างหลังไม่ต้องปิด นี่มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ทำการเอา trapdoor นะผมนะ มาปิดอย่างตรงนี้ แล้วก็ตรง นี้ เสร็จแล้วก็ปิดฝั่งนี้ฝั่งสุดท้ายนะผมนะปิดไปเลย แล้วก็ทำการเปิดนะครับเปิดให้หมดเลยเปิดให้หมด เสร็จแล้วครับเราจะทำการเอาน้ำมาใส่นะครับเอาน้ำมาใส่ ใส่ยังตรงหีบหนึ่งอัน แล้วก็หลังหีบอีกหนึ่งอันครับแต่ต้องมีปลาครับอันนี้ต้องมีปลาด้วย ใส่ไปเลย นี่ครับก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ให้ทำการ ขุดลงนะครับขุดลงสักสาม บล็อกบ้าเลยสี่ดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งสองสาม สี่ที่ขุดมันเร็วครับไม่ใช่อะไรผม พยายามจ้องดีๆครับที่ขุดมันเร็ว โอเคก็อันนี้ก็ขุดไปเลย ขอนับก่อนเพื่อความแน่ใจนะขอนับก่อนขอนับหนึ่งสองสามสี่ โอเค เสร็จแล้วครับก็ให้ทำการขุดตรงนี้ครับ2บล็อกครับหนึ่ง สองอุ้ยมีเลยว่ะ ที่ขุดมันเร็ว นี่เสร็จแล้วตอนนี้ก็ให้ขุด2บล็อกกันครับหนึ่ง สอง พอขุดแบบนี้แล้วใช่ไหมครับก็ให้ทำการเอาหีบมาวางแบบนี้ นี่แล้วก็แบบ แบบนี้ เสร็จแล้วก็ให้เอาเจ้า hopper นะ hopper มาวางแบบ นี้ เพื่อที่แบบว่ามันจะได้ดูดเข้าหาหีบนะครับนี่มันจะได้ดูดเข้าหาหีบ เสร็จแล้วนะครับก็ให้นำรางรถไฟนะครับรางรถไฟมาวางอย่างนี้ นี่ก็จะได้แบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ให้วางเจ้ารถไฟที่มันมีเจ้า hopper อยู่ครับ วางให้แบบนี้ เราก็จะขุดลงไปหนึ่งบล็อก เพื่อที่จะทุบรางรถไฟนะครับ ทุบไปเลยรางรถไฟมันอาจจะยากนิดหนึ่งนะ นี่ทุบแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเอาเจ้าเดี๋ยวผมขอต่อขึ้นไปก่อน ต่อขึ้นไป นำป้ายมาวางแบบ นี้ นี่ครับก็จะได้แบบนี้ ก็แบบนี้น่าจะเกือบเสร็จแล้วครับผมนะ เสร็จแล้วก็ให้ต่อขึ้นไปเลย ต่อตัวขึ้นไป แล้วก็ให้นำเจ้าลาวานะครับลาวามาใส่ยัง ข้างล่างตรง นี้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เราก็จะขุดแบบทำเป็นทางขึ้นนะครับทำเป็นทางขึ้น คุณผู้ชมจะทำเป็นทางขึ้นยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับ โอเค ทางขึ้นของผมก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับทางขึ้นของผมนะคุณผู้ชมจะทำยังไงก็ได้นะแล้วแต่ทางขึ้นของคุณผู้ชมเลย เดี๋ยวเราจะมาลองนะครับว่ามันตกปลาได้ไหม เฮ้ยกดผิด นี่ครับก็ตกได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูของข้างในกันเลย นี่ครับก็จะมีปลาครับส่วนรางรถไฟก็ไม่เกี่ยวครับรางรถไฟไม่เกี่ยว เนี่ยก็มีปลานะครับผมนะฟาร์มไม่ถูกแล้วฟาร์มตกปลาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะก็บ๊ายบายสวัสดีครับทำง่ายมากนะครับอย่าลืมไปทำกันล่ะบ๊ายบาย